นี่ไงเปลือกบางมากเลยครับอือหือ
อันนี้ยังเป็นเนื้อไก่ฉีกอยู่
อ๋อเป็นเนื้อไก่ฉีกเหรอฮะ
ใช่ถ้าจะกรอบนอกนุ่มในก็อีกสักประมาณวันสองวัน
อ๋อ ครับ
ก็จะสุกกว่านี้อีก
โอ้มันก็ สวยนะครับเนี่ย สวยรับหน้ารับประทานนะครับแบบเนี้ย
ถ้าสุกกว่านี้ก็เหลืองขึ้นมาอีกครับ
อืมครับผม อันนี้130แล้วครับ
130เป็นเบอร์ใหญ่หน่อยครับ เดินขึ้นมาภูก็จะ
อ่าครับผม
สวยๆหน่อย จะมีภูสวยปนไม่สวยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นภูใหญ่
อืม
ได้1ภู2ภู1 เม็ด2เม็ด
ครับ
ก็เป็น2ภูใหญ่ๆครับแล้วก็2เม็ด
ครับ อืมเดี๋ยวไอ
ราคา 130 บาทก็มี105
นี่ลูกใหญ่เลยนะฮะ
ก็เป็นลูกโบ
นี่
สักประมาณลูกสักประมาณ6โล7โล
โอ้โห
ลูกค้าชอบลูกใหญ่ก็มาเลือกเลยครับ
สุดยอดเลยลูกนี้
ขายในราคา ลูกค้าจับต้องได้นะ
ครับผมแล้วนี่นะฮะ
ครับ อันนี้เป็นเบอร์สวยครับ เบอร์สวยก็จะเป็น1ภู2ภู3ภู4ภู 5 ภู
อันนี้ 160 ใช่ไหมฮะ
อันนี้150ครับ
อ๋อ150เหรอฮะโอ้ถูกมากครับ
ใช่ เราแยกไป
ลูกใหญ่นะฮะ ราคาสูงสุด160
160 บาทครับ
อืมก็คืออันนี้ใช่ไหมฮะ
ราคาสูงสุด ใช่ครับก็ตอนนี้ก็จะหมดละ
อันนี้ใกล้หมดแล้วฮะ หมด
เหลือแค่นี้ละ
ขายดีมากครับ
ของมาจากชัยราชครับชัยราชเขาเรียกว่าบางสะพานน้อยประจวบ
ชัยราช ครับ
ใช่ของชัยราชเนี่ยก็คืออร่อยแน่นอนของใต้ครับทุเรียนต่อให้เป็นที่ไหนถ้าแก่อร่อยหมด
อื
ถ้าไม่โดนฝน
ม
อร่อยหมด
ครับ
ใช่ปีนี้ทุเรียนใต้จะอร่อยมากๆรับประกันเลยครับ
ครับเนี่ยนะฮะ
ร้านผมรับประกันอยู่แล้วมา
ครับ
ลูกค้ามาเลือกได้เลยครับมีทั้งเป็นเนื้อให้ไปบ่มเองแล้วก็สุกเราก็ปอกให้ครับ
ครับ
ปอกให้มีน้องปอกให้ถ้าเลือกไม่เป็นผมช่วยเลือกได้บริการ
ครับ สุดยอดเลย
ถามว่ามันก็มีไอ้ต้นแบบว่า
นี่เลย
ก็คอนเซปต์เดิมเลยครับที่ร้านก็ถ้าเจออ่อนขาวจืด เคลม 200% ใช่รับประกันทุกลูก
โอ้โห เกิน 100% อีกแล้วฮะ
ซื้อ100เคลม200
โอ้โหสุดยอดเลย
แต่ต้องเอามาเคลมทั้งลูกนะครับไม่ใช่เอามาเคลมแต่เม็ดไม่เอานะ
<laughs> อันนี้ลูกสวยมากเลยนะฮะ ดูเนื้อกันนะครับ
300เท่าไหร่พี่ป๊อป
นี่ไง เปลือกโคตรบางเลย โอ้โห กำลังกินนะ
เนื้อดีนะพี่ ยัง สุกเก็บ
สวยงามนะครับเนื้อ ต้องยอมรับเลยว่า เนื้อดีมากเปลือกบางครับ
มาแต่วันนี้
เรือนร้านนี้
3 โล 2
เย็น
300 514 บาทประมาณเดือน
อร่อยมาก
ผัดเสร็จ
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะเนี่ย
โอ้ไม่ตายด้วย
Birthday to you
ตอนจัดโปรไม่มีใครมา
เอาสัก 130
มีเห็นข้างบ้านเราว่างมาซื้อ
แต่อันเนี้ย คุ้มกว่าจัดโปรเลยถ้าจัดโปรผมขายแพงแต่ไม่จัดโปรผมขายถูก
เลือก
ผม
อะไรนะ
500 ซีซี
ผมว่าผมขายถูกที่สุดในดอนเมืองแล้วตอนนี้
ลองชิมดู มันเป็น80
ประมาณ
พรุ่งนี้กินได้
อยากให้ลูกค้ากินของอร่อยครับ
แต่ว่ามันก็หวาน
นี่ เนื้อประมาณนี้เลย เตรียมบัตรประชาชนมาด้วย
แต่ว่า ใส่ต้องวางไว้ข้างนอก ประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วนุ่มมันก็นุ่มลงไปเรื่อย
ลูกค้าหมด
รู้ว่ามาจากระยองเนี่ยตั้งใจมาร้านนี้
ถ้าอยากให้มันนุ่มพรุ่งนี้เราก็ใส่ตู้เย็นไว้
มาจากระยองเลยเหรอ
ไม่อยู่ดอนเมืองแหละไปเที่ยวระยอง
อ๋อก็รีบมาเลย
แต่ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อระยองกลับมานี่ไม่ซื้อระยอง
กลับมาซื้อนี่ แน่นอนนะ
ไม่ซื้อระยอง
ไม่ซื้อระยอง
กลับมาซื้อนี่
มาซื้อดอนเมืองอีกโอ้โห ลูกค้าประจำเหรอฮะ
พี่สองคนนี้น่าจะซื้อผมเหมาไปน่าจะประมาณ 2-3 หมื่นแล้วตอนนี้
โอ้โห
มาตอนดึก
ตัวนี้ไฮไลท์เลยครับ
เอามาที่จะได้เนื้อแบบ สนใจเลย อันนั้นลูกเท่าไหร่
โอ้โหเปลือกบางมากเลย จะเปลือกบางไปไหนครับเนี่ย <laughs>
มีกินพรุ่งนี้ก็มีครับเดี๋ยวผมเลือกให้ ชื่อร้านทุเรียนทองใบ
นะ ครับก็สามารถปักหมุดชื่อร้านทุเรียนทองใบมาได้นะฮะ
มาได้เลย ใช่ทุเรียนทองใบก็ปักหมุดมาได้เหมือนกันครับใน
ครับ
Google Map
ครับผม
แผนที่ร้านก็เข้ามาแต่ในตลาดนัดโอโซนวันครับดอนเมืองเข้ามาได้เลยฝั่งทางเข้า
ครับ
KFC ครับเข้ามาท้ายตลาดขวามือสังเกตป้ายร้านใหญ่ๆเลยครับ ขายตั้งแต่เที่ยงครับจนถึงเที่ยงคืนบางทีถ้าลูกค้าเยอะๆก็ตีหนึ่งตีสองก็มา
ครับ
บางวันลูกค้ามาเคาะเรียกลูกน้องตีห้า
โอ้โหดีมากเลยครับผม
ว่า <laughs> เปิดมาขายกัน